ก็กราบสวัสดีนะครับ สวัสดี FC นะครับ ทุกท่านและผู้ติดตามทุกคนนะครับ ผมนะครับ มอสจากซุ้ม ป.ชนัญชัยนะครับ เพิ่งมาทำช่อง YouTube ช่องนี้ช่องใหม่นะครับ ก็กราบขอบคุณทุกคนนะครับ ที่ตามมาจากช่อง TikTok มาติดตามช่อง YouTube ของผมนะครับ ผมสร้างช่อง YouTube ของผมขึ้นมานะครับ เพราะจะเอาไว้ตอบปัญหานะครับ เกี่ยวกับการเลี้ยงไก่ชนนะครับ ทุกๆ อย่างที่ผมรู้นะครับ ผมจะทำคลิปตอบให้นะครับ ใครอยากรู้เรื่องอะไรนะครับ อยากรู้เรื่องอะไร คอมเมนต์ไว้ คอมเมนต์ไว้เลยครับ ว่าอยากให้ผมทำคลิปแนวไหนนะครับ ถ้าผมรู้นะครับ ผมจะมาทำให้นะครับผม ผมจะมาทำให้นะครับ แล้วก็คือจะทำเท่าที่ผมรู้นะครับ และอีกอย่างหนึ่งที่คือฝากไว้ก็คือนะครับ ผมนะครับ ตัดต่อไม่ค่อยเก่งนะครับ ก็น่าจะเป็นลงคลิปแบบเพียวๆ นะครับ แบบเรียวๆ ไปเลยนะครับ ไม่มีตัดต่อ ไม่ค่อยมีอะไรนะครับ ก็ดูไปอาจจะไม่เพลินนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ขออภัยด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ใครอยากรู้เรื่องอะไรก็คอมเมนต์ไว้นะครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามนะครับ ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม ยังไงฝากติดตามด้วยนะครับผม สวัสดีครับ